สวัสดีครับ พ่อค้าพาเพลินวันนี้มาประจำการอยู่ตลาดบ้านแวนครับผม วันนี้มีโอกาสจะพามาชมบรรยากาศในตลาดนะครับผม นี่เป็นโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ช่วง นี้ก็จะเป็นช่วงที่ พ่อค้าแม่ขายกำลังเข้าตลาดนะครับ นี่ เป็นร้าน ขนมปัง ของพ่อค้าพาเพลินนะครับผม5 บาทนะครับผม เรามาติดตามแล้วก็ มาชมเบิง สินค้ากันได้เลยนะครับ เค้กวันเกิดกันนี่นะครับ100 บาท นี่ก็จะเป็น พิซซ่านะครับผม5 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ หลากหลายมากมาย ครับ ก็จะเป็น เค้กนะครับ นี่ดูก่อนครับแมงวันหลาย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ผักสดๆนะครับ นี่เป็น หน้าที่จำหน่ายไก่พื้นเมืองนะครับผม แต่มีผักเปลือกเปเตอนะครับช่วงนี้หน้าฝนเนาะ มารอให้บริการให้ทุกคนได้มา จับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับผม ตลาดบ้านแวนนะครับ อันนี้เป็นขายยังโมโหนะสปะสเปด
ขายมาแล้ว
<laughs> มาโลโกกะ <laughs> แอลชมตลาดบ้านแวนนะครับ วันนี้ฝนตกก็พอค้าไม่ขายเขาก็ ให้บริการเหมือนเดิมนะครับ ดอกพอสินค้านะครับ
หันมาซื้อเนอะ
ฝนตกจะไป
มีมาเต้าก็มี
นั่นนะครับ
หอมแย่ก็มี
นี่นะครับ มีอันนี้เป็นอย่างก็
มาถั่วแผ่น
ถั่วเน่าแผ่นนะครับ นี่ มีสินค้า มากมายหลากหลายให้ บริการนะครับผม อันนี้10 บาทนะเนาะ10 บาท
แป้งมีเยอะแยะ
ครับ ก็จะเป็น
ดานก็มี
ร้านผลไม้ ช่วงนี้ ลูกค้าประทานมา ถือโอกาสมา ไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศตลาด บ้านแวนนะครับเฮ็ดด้านนี่กระจายมากนะครับ ฮะ
ห้ามไปถ่ายหมาอยากไปอย่างนะ
<laughs> เปิ้นก็จะว่าการห้างไงกัน
มันเข้าวันบัญชี
นี่นะครับ ปลาดุกสดนะครับ นี่นะครับ อันนี้ขายอาหารว่างอยู่นะครับ บ่ต้องมาเตียเนอร์ <laughs> ไอ้ละ พอดูพ่อค้าอารมณ์ดีขนาดนี้ <laughs> ตลาดบ้านแวนนะครับ ฝนตกก็จะไปมัวกับหลับกับนอนอยู่บ้านนะครับ ออกมาแอ่วกาดจับจ่ายตลาดพ่องนะครับผม ถือโอกาสช่วงนี้พามา นี่ มามุมนี้ก่อนจะถึงบ้านผมนะครับ หน่อไร่นะครับ อันนี้กี่บาทครับเนี่ย 20 บาท 20 บาทนะครับ โอ้ อันนี้เป็นรถด่วน 100 บาทนะครับ ครับผม กล้วยทอดเฮาก็ทอดติ๊กๆ <laughs> นี่ครับ อยู่ใน <laughs> ฝนตกลงมาล่างๆ ไปมัวกับนอนอยู่แต่บ้านนะครับเนอะ ออกมาตลาดจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับ นี่ก็จะมีกล้วยทอดมันทอดนะครับ อยู่ในตี้กันแมงวันอย่างดีนะครับผม นี่ก็จะมีตึงปลาทู 25 บาท นี่ อันนี้ปลาทูแมวเนาะ 10 บาท ดูคนก็ได้ แมวก็ดี <laughs> ครับผม นี่ก็เป็นสินค้าที่คือ
รายงานเมียกะ
บอกครับ ไลฟ์สด พอดีผมทำช่อง ทำช่อง <laughs> ครับผม
มีขนมเส้น
มีขนมเส้น อันนี้ชุด 20 บาทเนาะ
12 บาทเจ้า
12 บาท
ลองกอง 35
ลองกอง 35 ครับ โอ้ ลูกค้าครับผม ทุกคน 12 บาทนะครับ ขนมเส้นนี่ ดูบ่แล้ว <laughs> หากินได้ก่อครับ วันนี้ นี่นะครับ มีสินค้ามากมายหลากหลายนะครับ ครับ ก็มาชมแหมร้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีไก่ทอดนะครับผม ไก่ทอด มีบริการทุกคนอยู่แล้วนะครับ จัดการที่ตลาดบ้านแวน ตึงเจ๊าตึงแลงอย่างเก่านะครับผม <laughs> ก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยอุดหนุนกันได้นะครับ โซนข้างหลังเฮาก็จะมีตึงสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับ มากมายหลากหลาย ให้เขาได้เลือกสรรนะครับ ต่าง 10 บาท 20 บาทนะครับ นี่นะครับ อยู่โซนข้างหลังตลาด เข้ามา ก็เพื่อนๆทุกคนที่ว่าได้เห็นแล้วก็แชร์ออกไป เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดนัดบ้านแวนกันได้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ